นิทานอีสปเรื่อง ดาวลูกไก่ ณ ชายป่าแห่งหนึ่ง มีตากับยายอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็ก ๆ โดยทั้งคู่เป็นชาวสวนที่มีฐานะยากจน อาศัยการปลูกผัก ผลไม้ และเลี้ยงไก่ยังชีพไปวัน ๆ ทุกเช้าตากับยายจะนำข้าวเปลือกมาโรยให้แม่ไก่จิกกินอยู่เสมอ เอา มากิน เพราะพวกเอ็งจะได้โตไวไว หลายวันต่อมา ระหว่างที่ตากำลังเดินกลับมาจากสวน ก็ได้พบพระธุดงค์รูปหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ ตาจึงรีบเดินเข้าไปกราบท่านในทันที เมื่อกลับมาถึงบ้าน ตาจึงเล่าเรื่องที่ได้พบกับพระธุดงค์ให้ยายฟัง
เมื่อกี้ตอนกำลังเดินกลับบ้าน ฉันเจอกับพระธุดงค์รูปหนึ่ง จึงเดินเข้าไปกราบท่าน
จริงหรือตา จะว่าไปเราก็ไม่ได้ทำบุญกันมานานแล้วนะ ฉันอยากทำบุญกับท่านจังเลย
งั้นพรุ่งนี้เช้าเราทำอาหารไปถวายท่านกันดีไหมยาย
ก็ดีเหมือนกันนะ แต่เราไม่มีของดี ๆ ไปถวายท่านเลย และตอนนี้ผักของเราก็ยังไม่โตด้วย เราจะทำอะไรไปถวายท่านดีละตา
สายตาของตาก็เหลือบไปเห็นแม่ไก่ที่กำลังจิกอาหารอยู่ไม่ไกล จึงเกิดความคิดบางอย่างขึ้นมา
ตาว่าเราอาจจะนำแม่ไก่มาทำอาหารถวายพระดีไหมยาย
ฉันเห็นด้วยกับตานะ งั้นพรุ่งนี้เช้าฉันจะรีบตื่นมาทำอาหารไปถวายพระเอง
แม่ไก่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดที่ตากับยายคุยกันตั้งแต่ต้นจนจบ ก็รู้ชะตากรรมของตัวเองทันทีว่าพรุ่งนี้เช้าตนจะต้องจากลูกๆไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่ด้วยความที่ตากับยายเป็นผู้มีพระคุณกับตนและลูกๆ แม่ไก่จึงคิดจะตอบแทนบุญคุณของท่านทั้งสองด้วยชีวิตของตนเอง จากนั้นแม่ไก่ก็เรียกลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวเพื่อสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย
ถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว พวกเจ้าต้องเป็นเด็กดีและรักกันนะลูก
หลังจากนั้นยายก็ได้ฆ่าแม่ไก่และนำมาทำอาหาร เช้าวันต่อมา ตากับยายก็ได้นำอาหารมาถวายพระธุดงค์ ลูกเจี๊ยบทั้งหมดตกใจต่างพากันร้องไห้ และไม่นานทั้งหมดก็กระโดดเข้าไปในกองไฟเพื่อตายตามแม่ไก่ไป ด้วยความกตัญญูในครั้งนี้ จึงทำให้ลูกไก่ทั้งเจ็ดตัวกลายเป็นดวงดาวเจ็ดดวงที่ส่องแสงระยิบระยับในยามค่ำคืน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ระหว่างแม่ไก่และลูก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม่ไก่มีความกตัญญูจึงรู้จักตอบแทนบุญคุณต่อผู้มีพระคุณ เช่นเดียวกันกับลูกเจี๊ยบที่มีความรักและกตัญญูต่อแม่ไก่ เหมือนดั่งสุภาษิตที่ว่า ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี หากใครที่มีบุญคุณกับเรา หรือเมื่อใดที่เราได้รับการช่วยเหลือจากใคร หากมีโอกาสควรทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทดแทนบ้างตามสมควรแก่ความสามารถและโอกาสที่เรามี